และนี่ก็คือซอมบี้ ใช่ครับ ซอมบี้ธรรมดา ธรรมดาตัวหนึ่ง แต่ถามว่ามันพิเศษยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ Let's go ไปดูกันเลย และนี่ก็คือวิลเลจเจอร์ที่กำลังจะตายในไม่ช้า แล้วผมจะเสกซอมบี้ให้ดู ใช่ครับ มันเลือกไปขี่สัตว์แทน แป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะ ตอนนี้ซอมบี้ลุมล้อมวิลเลจเจอร์ตัวนี้ แล้วเขาพยายามปีนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็มีซอมบี้สองตัวขี่กัน ตอนนี้ผมจะเพิ่มโอกาสความตายให้เขาเพิ่มขึ้น <laughs> ซึ่งซอมบี้พวกนี้กำลังปีนขึ้นไป เหมือนมันน่าจะติดบล็อกและแย่งกัน โอเค ตอนนี้มีฝูงชนมาเพิ่มละ โอเค ขึ้นละ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้วิลเลจเจอร์กำลังจะตายในไม่ช้านะฮะ ท่านผู้ชมสังเกตไหม ซอมบี้ตัวนี้ เมื่อกี้มันกิน มันกิน นี่ไง เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นปะ มันกินเนื้อ ก็สมควรโดนระเบิดอย่างยิ่งครับ มันกินเนื้อซอมบี้พวกเดียวกันเอง ก็ตามนั้นแหละครับ และดูนี่สิท่านผู้ชม ซอมบี้ตัวนี้ ชิลจัด นั่งบนแกะให้แกะเดิน แต่เขาเลือกที่จะไม่เดินเอง สุดยอดจริงๆ แต่เขาก็สามารถบังคับแกะเขาได้ เพื่อไปโจมตี <laughs> สุดยอด เป็นไง <laughs> สุดยอดจริงๆ ถ้าเกิดเสกซอมบี้หลายๆตัว มันจะมีบางตัวได้เป็นตัวใหญ่นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นวิลเลเจอร์ จะสังเกตได้ว่าบางตัวก็วิ่งปกติ บางตัวก็วิ่งเร็วจัด และแน่นอน ระเบิดประชาทัณฑ์ แล้วก็ตัวใหญ่จะอึดกว่าหน่อยนะ ปาระเบิดหลายลูกแล้วยังไม่ตาย ตอนนี้ปาระเบิดหลายลูกยังไม่ตายเลยนะ อ๋อ ไม่ใช่ มันตายไปแล้วดีกว่า <laughs> ก็ตามนั้นแหละฮะ นี่คือความพิเศษของม็อดนี้ แล้วก็ซอมบี้มันสามารถขี่กันได้ด้วยนะ เฮ้ ไปขี่หลังนะ ไม่เหมือนซอมบี้เด็กอะ <coughs> ปีนบางตัวก็ปีนโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นก็ได้นะฮะ โอเค นี่ไงขี่กันละ เห็นปะท่านผู้ชมเห็นปะ มันขี่คอกัน ก็ตามนั้นแหละ นี่คือความเจ๋งของ mod นี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ